สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับที่ติดตามช่องของพวกเราแล้วก็คนที่โทรมาจองตัวโรตารี่รถไถเดินตามเอาไว้นะครับ ก็ตอนนี้ทางบริษัทผู้ผลิตเริ่มประกอบแล้วนะครับล็อตแรก 60 ตัวนะครับ ก็จะมี 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่เป็นระบบธรรมดาที่ใช้มือหมุนเอากับรุ่นที่ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ สำหรับลูกค้าที่โทรเข้ามาจองไว้นะครับ เดี๋ยวทางผู้ผลิตเขาผลิตเสร็จเดี๋ยวเขาจะไล่โทรเช็คนะครับ ว่าจะรับของยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นโรตารี่รถไถเดินตามนะครับ ที่ติดตั้งกับ โครงรถไถของ คูโบต้านะครับ อันนี้ก็เป็นลายผลิตที่ตั้งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำโครงเริ่มประกอบแล้วนะครับ รอใบโรตารี่มานะครับ ชิ้นส่วนก็เดี๋ยวจะถูกนำเข้าไปพ่นสีนะครับ เตรียมประกอบนะครับส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นเพลานะครับ part ย่อยนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับล็อตแรก 60 ตัวนะครับ
ให้ดูโรตารี่รถเดินตามนะครับ
นี่เลยนะครับ
ที่พวกเราทำนะครับตอนนี้ก็
ให้ดูโรตารี่นะครับ
เริ่มผลิตแล้ว
รถของรถไถเดินตาม
นะครับ
ผ่านการทดสอบผ่านการใช้งานเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คือเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วนะครับ
ถ้าใครที่สั่งจองเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวรอรับนะครับ เรากำลังเร่งผลิตกำลังสร้างนะครับ
ใครสนใจนะครับก็
เดี๋ยวรอใบโรตารี่มาเราประกอบนะครับ
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
เราส่งขายเลยนะครับ
รับยังทางผู้ผลิตยังรับจองอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งได้กับโครงของสยามนะครับ
นี่นะครับ
MC 121นะครับ
ทำไว้เยอะแล้ว
ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ติดตั้งได้หมดนะครับ เป็นโรตารี่รถไถเดินตามนะครับ หน้ากว้างประมาณ1 เมตรนะครับ ประมาณ1 เมตรนะครับ
เชือกสวยงาม
มี2รุ่นนะครับรุ่นธรรมดากับรุ่นที่ใช้ระบบไฮดรอลิกนะครับ ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะครับ ใช้ระบบสายพานของเพลาหนึ่งของโครง MC นะครับมาต่อพ่วงทำด้วย
ผลิตเรียบร้อยนะครับมีจิ๊ก
สายพานนะครับ
กับงานเรียบร้อยเนาะ
ดินแห้งได้ดินน้ำได้นะครับ ตอนนี้ได้ผลิตก็เริ่มประกอบนะครับ เดี๋ยวชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ทางผู้ผลิตแจ้งว่าจะ นำเข้าพ่นสีนะครับ เพื่อประกอบเป็นตัวนะครับ เอาไว้เนาะ ใครสนใจนะครับ อยากเอาทดลองไปใช้งาน หรือยังไม่มั่นใจก็เข้าไปดูในช่องได้นะครับ มีคลิปการใช้งานเยอะแยะนะครับ นี่ให้ดูชิ้นส่วนย่อยนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นชุดเบาะนั่งนะครับ ทำเรียบร้อยเนาะ นี่เป็นชุดโรตารี่นะครับ ก็หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่ถอดออกไปพ่นสีก็จะมีนะครับ ชุดมอเตอร์นะครับ test ก่อนนะครับ test เสียง test เพลานะครับ เช็คการหมุนนะครับ test run นะครับ ระบบนะครับ พอ test ผ่านแล้วนะครับ ก็จะถูกเอาไปพ่นสีนะครับ เช็ครั่วเนาะนะครับ อันนี้ก็เลยถ่ายอัปเดตมาให้ดูนะครับ ล็อตแรกก็ ทางผู้ผลิตแจ้งว่าขึ้นไว้60ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของ ฝาครอบด้านหลังนะครับ ไว้กันโคลนอันนี้ก็เป็นเพลาโรตารี่นะครับ นี่ชุด test เนาะให้ดูหลายๆมุมนะครับ มีลายประกอบมีโรงงานชัดเจนนะครับ ใครชอบใครสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับนะครับ อันนี้เป็นส่วนตัวที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เป็นของลูกค้าสั่งด่วนนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ประกอบไว้ 2 ตัวนะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ระบบล้อบังคับเลี้ยวนะครับ มีซีลกันน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลงน้ำได้ปั่นแห้งได้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลังทำงานหลังประกอบเสร็จแล้วนะครับ เรามีแถมมูเล่สีร่องไปด้วยนะครับ ชุดสายพานครบนะครับ ติดตั้งก็ถอดซองผานออกแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปแทน 4 ตัวนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ แล้วก็เอาชุดตัวลูกเตะสายพานนะครับ ไปประกอบเข้ากับแฮนด์ของรถไถนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ระบบของตัวไฮดรอลิกนั้นจะแพงกว่ารุ่นธรรมดานะครับ เพราะว่ามีปั๊มไฮดรอลิกมี control เข้ามาเนาะนะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้ราคาเหล็กก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าทางโรงงานผู้ผลิตบอกว่าก็มีรับสมัครผู้แทนจำหน่ายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยนะครับ กัมพูชาพม่านะครับลาวนะครับ ใครสนใจเป็นผู้แทนจำหน่ายก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ รายละเอียดเดี๋ยวคุยกับผู้แทนผู้ผลิตเองนะครับ ส่วนพวกเราเป็นแค่ช่องนะครับ ช่องทำ YouTube นะครับ ที่ได้รับอนุญาตจากผู้ผลิตให้มาถ่ายทำนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตเรื่อยๆ ขอบคุณครับผม